อาจารย์มาแล้วนะฮะสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมผมกำลังเกริ่นให้คุณผู้ฟังทราบว่าในเรื่องของการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั้นก็เป็นความร่วมมือของหลายๆประเทศโดยเฉพาะที่มีบทบาทสำคัญนะครับอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นจีนเมียนมาตอนนี้ก็จะมีกัมพูชานะฮะแล้วถ้าสปป.ลาวเข้ามาช่วยด้วยเนี่ยผมว่าพวกเราก็ร่วมมาร่วมมือกันน่าจะดีอาจารย์ฮะในในในมุมของทางกมช.เองภารกิจหนักขึ้นไหมครับแล้วก็มีความคืบหน้าอะไรอย่างไรกับกรณีพวกนี้ครับอาจารย์ครับ
ครับ จริงการปราบบัญชีม้านี่ไม่ใช่ไม่ใช่ทางหน้าที่ของกมช.โดยตรง
อาจารย์
นะครับเป็นทางทางแบงก์ชาติท่านเป็นผู้นำฮะตรงนี้
ครับ
ครับแล้วก็มีคณะมีปปงครับผม
อืม
ครับแล้วก็ทางกระทรวงดีอีนะครับโดยโดยท่านปลัดท่านรัฐมนตรีก็เป็นผู้ผลักดันเรื่องพรกไซเบอร์ครับซึ่ง
ครับ
จะได้อธิบายว่าพรกไซเบอร์กับพรบไซเบอร์นี่คนละอันนะครับ
คนละอันกันคุณฟังไม่ไม่ไม่ใช่อันเดียวกัน
คนคนละอันกันนะฮะคนละอัน
นะ ครับผม
เพราะว่าพรบไซเบอร์เนี่ยมันก็คือ ตั้งกมช.ขึ้นมามีพรบไซเบอร์ถูกไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ นะฮะ ครับอาจารย์
แต่พรกไซเบอร์เนี่ยมันคือการปราบบัญชีม้ากันเพิ่มโทษการมอบอำนาจให้กสทช.แล้วก็
อืม
อันใหม่นี่คือให้แบงก์กับเทลโก้เนี่ยมาร่วมรับผิดชอบด้วย
ถูกฮะ
คนละเรื่องคนละเรื่องเดียวกันกับพรบไซเบอร์เลยไม่ไม่เกี่ยวกันเลย
ครับ ครับคือคือถ้าหากว่าเราจะทำ
นะครับเพราะนั้นแต่ว่ามันไซเบอร์เหมือนกันอาจจะงงว่าเออมันไซเบอร์เหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันคนละเรื่องผม
ถ้าถ้าเราจะดูกันง่ายๆพอเป็นพระราชกำหนดมันก็คือการที่จำเป็นที่ต้องออกมาในสถานการณ์ที่รอไม่ได้ ง่ายๆเลยนะครับนะฮะ
ครับเพราะว่าเราเสียหายเยอะครับปีละสามสี่หมื่นล้านครับเมื่อวานนี้สิงคโปร์ประกาศมาก็เกือบสามหมื่นล้านเขาคนน้อยกว่าเรา
ออกมาบังคับใช้ อ่า ครับอาจารย์
แต่เขาเสียหายเกือบสามหมื่นล้านแปลว่าถ้าอัตราเฉลี่ยต่อหัวต่อคนเนี่ยของเขามากกว่าเรา
ถูกฮะ
ประเทศที่ well educated ขนาดนั้นเขายังขนาดนั้นแล้วเราคิดว่าเราจะ รอดไหมล่ะครับมันยากมากเลยครับที่จะรอด
ขนาดไหนล่ะ อืมนั่นสิครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าอย่าคิดว่าประเทศอื่นไม่มีนะฮะทั้งฝั่งอเมริกายุโรปก็เจอเหมือนกันนะครับ ทั้งนั้นเลย
ใช่ครับขนาดสิงคโปร์เนี่ยเขาคนเขาก็ well educated มากๆเลย
อืม
ครับเขายังเสียหายเกือบสามหมื่นล้านต่อปีเนี่ย
โอ้โหไม่ธรรมดา
มันจะเป็นเรื่องด่วนของพรกไซเบอร์มันจึงมีความจำเป็นมากครับจริงมันต้องทำตั้งนานแต่ว่า
ครับ
มาทำช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับเพราะว่า timing ในการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์รอบนอกประเทศเราก็ ก็พอดีกันนะครับเมื่อกี้ที่ผมเข้ารายการสายนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันโทรมานะครับ
มันยังทักอาจารย์อีกเหรอฮะเนี่ย
มันก็อุกอาจมากครับมันบอกว่ามันเป็นตำรวจสน.สงขลานะครับแล้วก็
โอ้โห
ผมเนี่ยไปเปิดบัญชีของแบงค์แห่งหนึ่งนะครับ หมายเลขบัญชีลงท้ายด้วยสี่สี่หนึ่งสี่นะครับ
แล้วถูกไหมฮะ
แต่ผมบอกผมไม่มีเขาบอกว่าเออบัญชีเนี้ย
เออ
มันมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อคุณกนิกานะครับมา
อืม
เป็นผู้จัดการแบงค์แล้วก็ตอนหลังโดนแบงค์ไล่ออกเอาบัญชีผมไปเปิด เอาเลขบัตรประชาชนไปเปิดสิ่งที่มันน่าสนใจก็คือว่า
นะ นะ
เลขบัตรประชาชนประชาชนผมได้ตรงเป๊ะเลย
อ่าอ่าอ่านี่เข้าใจได้
นะฮะตรงเป๊ะเลยอ่าเขาบอกเขาก็ถามว่าเลขบัตรประชาชนเนี่ยใช่ของพี่ไหม
นะ
เราก็บอกว่าใช่
ครับผม
เขาบอกพี่ไม่รู้ว่าบัญชีนี้มันไม่ใช่บัญชีพี่แต่ว่ามันมีคนเอา เลขบัตรประจำตัวประชาชนพี่ไปเปิด
อ่า
มันก็เลยเนียนเลยไงมันก็เลยเนียนเลยว่าเออให้เลขประจำตัวเราถูกเว้ย
อืม
แต่ว่าบัญชีไม่ใช่บัญชีเราเพราะนั้นก็ ต้องมาแสดงตัวที่สน.สงขลาภายในสิบโมง
โอ้
ผมก็บอกว่าจะเป็นไปได้ไงให้หอให้เปิดประตูโดเรมอนไปเหรอ
เขารู้ว่าอาจารย์อยู่กรุงเทพ เออ
เนี่ยแปดโมงสี่สิบหกแล้วอะมันไปไม่ได้หรอก
ครับผม
เขาก็บอกว่าเขาส่งให้ท่านสารวัตรก็ส่งให้ท่าน ท่านผู้บัญชาการแล้วก็มีคนโผล่มาบอกว่าอ่ะถ้างั้นก็อายัดเลยแล้วกัน
อ่าเอาสิเอาสิ
อายัดทรัพย์สินทั้งหมดเลยที่ดินบ้านรถบัญชีทุกบัญชี
เออ
อ่าผมบอกโอ้อายัดก็ไม่รู้ทำไงเนาะหรอกเพราะไปไม่ทันนะเนาะ
อ่า
อ่าเขาบอกว่าเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวมันมีวิธีการช่วย ไม่อายัดก็ได้มีวิธีการช่วย
อืม ครับ
ก็คือก็คงจะไปต่อกับการโอนเงินว่า
นั่น
เข้าไปพักบัญชีนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละ
อืมแบบนั้นครับผม
แต่ว่าพอทางรายการโทรมาหาผมพอดีแปดโมงสี่สิบผมก็ ตัดสายไปกำลังสนุกเลยกำลังคุยเพลินเลย
เอาดีกว่าเออนั่นสิได้ <laughs> จริง
อืมผมไม่ได้กวนนะผมสุภาพนะสุภาพตลอด
ๆครับอาจารย์อ่าเขาเขาเป็น
พี่ครับพี่อะไรแต่เขาก็เสียงจะดุตลอดจะขู่ตลอดอ๋อ
อ่า อ๋อ
เออคุณรู้ไหมเนี่ยเขาเอาบัตรประชาชนคุณไปเปิดคุณไม่รู้เลยเหรอ เออคุณเป็นลูกค้าของธนาคารนี้บอกเป็นอยู่ก็นั่นแหละธนาคารนี้ข้อมูลรั่วอะไรก็ว่าไป
พวกนี้
พนักงานโดนไล่ออกไปแล้วก็โยนบาปให้แบงก์อีก
โอ้โห นั่นไง
อืมแต่ในใจคิดว่าเราไม่ได้กินหญ้านะแต่ว่าเราก็ไม่กล้าพูดนะเดี๋ยวพูดไปเลยมันด่า
ไอ้พวกนี้เนี่ย
ถ้ามันรู้ว่าเรารู้ตัวจะด่าเราเลย
มันมัน ถูกอาจารย์
นะเราก็ฟังแต่ผมจะบอกว่ามันยังไม่หมดไปไงต่อให้เราปราบขนาดนี้ถือว่าเป็นการปราบที่ดีดีเยี่ยมแต่ว่า
อ่าฮะ
มันอาจจะย้ายจากฝั่งเมลดีไปอยู่ฝั่งขวาของบ้านเรามันก็ยังไม่หมด
อืม
แล้วตอนนี้ผมว่ารายได้มันหดหายมาก
อืม ใช่ มันขึ้นที่
แล้วมันคงต้องเร่งทำยอดแบบตอนนี้คือกระหน่ำผมโดนนี่ทุกวันนะคุณเองอาจารย์เอง
โอ้อาจารย์
ทุกวันทุกวัน
ขนาดอาจารย์ปริญญานะ
ชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ อาเลขบัตรประชาชนถูกต้องทุกอย่าง
อืม
นะครับแปลว่าของเราก็เป็นหนึ่งในคนที่รั่วไปแล้วอาจารย์เฮงก็น่าไม่น่าจะรอดเหมือนกัน
โอ้โห โอ้ยวันก่อนผมจัดรายการกับคุณวิกรมก็ยังมีเข้ามาขณะที่จัดรายการเลยนะอาจารย์
นะ ใช่ครับมันมันก็ยัง
นะฮะมันขยัน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งประมาทว่าเขาปราบแล้วคงไม่มาอย่าอย่าเพิ่งประมาทมันยังมีอยู่
มันขยัน อ่าจริงจริง
แต่ที่รายได้มันเนี่ยตอนนี้วันละจากร้อยล้านเนี่ยเราปราบเหลือหกสิบล้าน
ครับ
นะความเสียหายต่อวันแต่หกสิบล้านของพวกมันก็ถือว่าเป็นเงินที่เยอะมาก
อืม
ใช่ไหมครับเดือนหนึ่งก็สามหกสิบแปดก็พันแปดร้อยล้านอ่ะ
นั่นสิครับอาจารย์
เออเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราจะอยากจะให้มันลดลงไปจนเหลือไม่ถึงสิบล้านหรือว่า ไม่มีเลยสักวันหนึ่งได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ทางการเราก็พยายามทำอยู่
อ่า
พรกไซเบอร์ฉบับนี้เนี่ยถ้าผ่านกฤษฎีกามาออกสิ้นสิ้นเดือนนี้ได้เนี่ย
ครับ
ก็จะมีอานิสงส์อย่างมากเลยในการช่วยเหลือประชาชนซึ่งทุกคนต้องเจ็บนะ
เนาะ
ทั้งประชาชนทั้งแบงค์ทั้ง telco ทุกคนต้องไม่รับความสะดวกสบายบ้าง
แล้วเราเราจะย้ำ
นะอย่างเช่นเราเปิดบัญชีธนาคารเนี่ยเบอร์ผมยังไม่ตรงกับเบอร์แบงค์
อ่า
วันนี้ผมกำลังทำเอกเอาเอกสารจากที่ออฟฟิศเนี่ย
ครับ
เอช อาร์ เป็นคนทำ
อ่า
ไปยื่นที่ telco ยื่นที่แบงค์ว่านี่คือเบอร์ของบริษัทขอใช้
ครับ
Internet Banking ต่อ
อืม
เนี่ยผมยังต้องทำเลยเนี่ยผมไม่ทำก็วันที่สามสิบเมษายนก็คือ deadline
อืม เห็นไหม อาจารย์ก็ใช้ไม่ได้
อ่าที่เขาจะล็อกเอา Internet Banking แต่ว่ายัง ไปฝากถอนเคาน์เตอร์ได้ตามปกตินะ
ครับครับแต่ออนไลน์ไม่ได้
แต่ช่องทาง mobile banking เนี่ยจะใช้ไม่ได้แล้วซึ่งถ้าเขาไม่เลื่อนนะถ้าเขาไม่เลื่อน
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ฟังรายการเสร็จพิมพ์เลย
อืม
แล้วพิมพ์ดาว หนึ่งเจ็ดเก้าดาวเลขตัวประชาชนตามด้วย sharp
อืม
ถ้าตรงก็ไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าไม่ตรงเนี่ยก็ให้
ครับ
เอช อาร์ ที่บริษัท เขาทำเรื่องให้เพราะเราใช้เบอร์บริษัทอยู่หรือว่าพ่อแม่ลูก
อืม
อ่าครอบครัวผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการอะไรแล้วแต่คือ ถ้าอยู่ในการอุปถัมภ์อุปการะกันอยู่เนี่ยก็ทำเรื่องไป บอกทางธนาคารบอก
ใช่
telco ให้รู้ว่าเนี่ยอันนี้มันก็คือบอกแบงค์ว่าเนี่ย เบอร์ไม่ตรงนะไม่ตรงกับชื่อนะ
อืมอืม
ก็เขาก็ waive ให้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
ปัญหาพวกเนี้ยนั่นแปลว่าพวกเราต้องดูแลตัวเราเองคนรอบข้างองค์กรแต่ขณะเดียวกันเนี่ย
ต้องทุกคนต้องมีหน้าที่ดีกว่าทุกคนต้องมีหน้าที่ดีกว่าเรียกว่า share responsibility ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเผลอโอนมาให้โจรแล้วจะให้แบงก์ก็มาจ่ายให้หมดไม่ใช่นะ
อ่า ใช่ เออไม่ได้อะ
ให้ telco จ่ายหมดคือแบงก์จะจ่าย telco จะจ่ายต่อเมื่อเขาไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเขาเช่น
นะ
เงินออกรัวๆเลย อย่างเงี้ยแล้วไม่มี เอส เอส เตือนอะไรเลยอันนี้แบงก์ต้องรับผิดชอบ นะหรือว่า telco ปล่อยให้โจรเนี่ยมันส่ง เอส เอส มีลิงก์ fraud มาให้เราคลิกไปหลอก add ไลน์อะไรอย่างเงี้ยโดยที่ telco ไม่ได้กลั่นกรอง ลิงก์นั้นเลยหรือว่าเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้วันๆมันโทรออกหาเหยื่อเป็นพันๆคนอย่างเงี้ย
อันเนี้ยอันนี้อาจารย์
นะตอนนี้ผมเมื่อวานผมอ่านข่าวอาจารย์เมื่อวานมีคนใช้โอเปอเรเตอร์รายหนึ่ง
ฮะ
นะเอ
อืม
เอส ดี แท็ก ทู เนี่ยผมไม่บอกว่ารายไหนแล้วกัน
ครับ
เขาเล่นโทรศัพท์ไม่ได้แล้วเพื่อนผมเองเลยเป็นนักข่าวด้วย
ใช่ใช่ผมกำลังจะ list ประเด็นนี้ขึ้นมา
เขาบอกเบอร์ต้องสงสัยว่าเป็นบัญชีม้าอะไรอย่างเงี้ยอ่าใช่ ครับอาจารย์ต่อเลยฮะ
ใช่ คือคือก็เป็นน้องที่รู้จักกันนะครับอาจารย์ครับแล้วทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือเขา
ก็คนเดียวกันแหละน่าจะคนเดียวกันแหละคนเดียวกันแหละ
คนเดียวกันครับ <laughs> คนเดียวกัน
อืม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 
แล้วก็มีประเด็นตรงนี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ยท้ายที่สุดเนี่ยมันมันกลายเป็นการทำงานแบบไม่ตรวจสอบให้ละเอียดไงครับนะฮะเห็นอัตราการ
ครับเขาก็
transaction เยอะๆเนี่ยก็บล็อกเข้าชาวบ้านไว้ก่อนเลยแล้วก็ไปให้ยืนยันว่าเนี่ยถูกต้องไหมหรืออะไรยังไงมีการตั้งข้อสงสัยว่าน่าจะทำผิดกฎหมาย
ครับ ครับ
อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
โอ้โหเหนื่อยอืมเดี๋ยวดูเขาจะแก้ปัญหากันยังไง
ก็มันต้องมันต้องมีผิดพลาดมันต้องมี false positive false negative อะไรบ้างนะ
จริง
ก็คงจะต้องแก้กันไปแต่ว่า telco แล้วก็แบงก์ต้องปรับตัวอีกสักระยะหนึ่งก็เหนื่อยจะเหนื่อยมากเลยแต่ว่า มันจะเป็นต้องทำเพราะว่ามันเป็นส่วนรวมไง
ๆอืมอาจารย์
มันเป็นประโยชน์ของส่วนรวมซึ่งก็จะเจ็บกันอยู่พักนึงอ่ะคงคงจะไม่ค่อย smooth เท่าไหร่แต่ว่า
อืม
ในที่สุดแล้วเนี่ยไอ้อัตราการที่โดนหลอกลวงเนี่ยมันก็จะลดลง
อืม
นะมันก็เป็นแนวทางที่เป็นยายาแรงอาจารย์
คุณผู้ฟัง ถูกฮะ
เป็นยาแรงแต่ไม่ไม่ทำวันละหกสิบล้านก็ไม่ไหวอาจารย์
อาจารย์นะ <chuckles> คุณผู้ฟังถามอาจารย์มาบอกว่าอาจารย์สมัคร Who's Call เปล่า
ผมไม่ผมไม่ใช้ครับครับ
อ่าเนี่ยเป็นประเด็นที่น่าคิดนะว่าแก้ปัญหาได้หรือเปล่า
เออใครอยากใครอยากใช้ก็ตามตามสบายแต่ผมไม่ใช้ ก็คือการที่เราสมัครพวกนี้เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของเขาเจ้าเดียวนะ
ขอเหตุผลได้ไหม ครับผม
มีหลายๆเจ้าคือหนึ่งเนี่ยเขาจะมาลงที่เครื่องเราเนี่ยถ้าเครื่องเราใช้ประจำ
อืม
นะเขาจะขอเข้า contact เราเนี่ยเราจะยอมไหมล่ะ
แต่ว่าเขาจะได้
เขาจะเข้า contact เราไปทำไมคือเขามาบล็อกโจรให้เราแล้วเข้า contact เราทำไมอันนี้มีข้อหนึ่ง แต่ข้อสองคือเมื่อเขาบล็อกเบอร์เราได้เนี่ยเขาจะเห็นเบอร์ที่โทรเข้ามาหาเราทั้งหมด
เออฮะ
เพราะเขาต้องเอาเบอร์ที่โทรหาเราเนี่ยไป
อืม
analyze ว่าเป็นเบอร์โจรหรือเปล่า เขาจะไม่ได้เบอร์ที่โทรหาเราเป็นปริยายเลย
โอ้
ว่าใครวันๆใครโทรมาหาเราบ้าง
โอ้ยอ่า
ตรงนี้ผมก็ขอไว้ส่วนตัวแล้วกันไม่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  ไม่ไม่ให้เขาดูอ่ะแต่ถ้าใครอยากใช้มันก็มีประโยชน์
อืม
เวลามีเบอร์โทรแปลกๆมามันเตือนใช่ไหม
ครับครับ
ผมบอกวิธีให้บางหลายคนอาจจะซื้อไปแล้วไม่เป็นไรก็ใช้ต่อไปไม่เป็นไรแต่
อืม
แนะนำว่าให้ไปหาเครื่องโทรศัพท์ที่บ้านที่ไม่ใช้แล้ว
ครับ
format อะไรให้เรียบร้อยให้โล่งๆไม่มี contact ไม่มีข้อมูลอะไรเลยเป็นโทรศัพท์เปล่าๆนะแล้วก็จะเสียบซิมไปต่อ
ครับ
Wi-Fi แล้วก็ตามตามทีต่อ Wi-Fi ก็ได้แล้วเอาโปรแกรมเนี้ยลงลงไป
อืม
เวลาใครโทรมาเข้าเครื่องหลักเราเราก็จดไว้
อืม ครับ
แล้วเราก็พิมพ์เบอร์นั้นใส่ลงไปในโปรแกรมว่ามันเป็นเบอร์อะไร ถ้าเป็นเบอร์โจรเราก็บล็อกไปเลยอย่างเงี้ยยอมเสียเวลานิดนึง
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ได้ใช้โปรแกรมไหนๆก็ซื้อไปแล้วเนี่ยก็ใช้หน่อย
เนาะเออ
เขาไม่ได้บอกว่าโปรแกรมเขาไม่ดียังไง
เข้าใจครับ
นะแต่ว่าโปรแกรมเขาขอเข้า contact เนี่ยผมว่ามันไม่เกี่ยว
อืมซึ่ง
นะเขาอาจจะบอกเขาอาจจะบอกว่าถ้า
อืม
contact โทรมาเขาก็ปล่อยเลยเขาอาจจะอ้างแบบนี้แต่เขาก็ได้ contact เราไป
ใช่ฮะ
แล้วเรามีใครโทรศัพท์มาหาเราเนี่ย
อ่า
แล้ววันๆเนี่ยคุณเฮงโทรหาคนไม่เกินห้าคนหรอกจริงไหม
ครับถูกครับถูกครับอาจารย์
อ่าก็คือพ่อแม่ลูกเมียสามีภรรยาอะไรต่างๆเขาก็จะรู้คนวงในเราว่าวงในเราคุยกับใครบ้าง
ใช่ใช่ อยู่ในวง โอ้โห
อ่าเข้าใจแล้วก็ analyze ทางด้านการตลาดอะไรได้เยอะเลยว่ายังไงเราทำอะไรยังไงบางโปรแกรมขอเข้า
โอ้โห
location ก็มีเพราะฉะนั้น ผมคิดว่า ผมว่าถ้าเราต้องการความเป็นส่วนตัวสูงเนี่ย
อืมอืม
เขาไม่ได้มาบีบบังคับให้เราใช้นี่
ถูก
นะผมคนหนึ่งนะที่ไม่ให้ไม่ลงที่เครื่องประจำผมเลยขาดแต่ผมอาจจะไปลง อาจจะใช้แต่ไปลงกับเครื่องอื่นได้เราไม่ได้ว่าโปรแกรมเขาไม่ดีนี่
เครื่องเครื่องใหม่ อ่า เข้าใจเข้าใจฮะ
แต่เราเราใช้อย่างฉลาดใช้ดีกว่า
อาจารย์ ครับอันเนี้ยเป็นการยืนยันการันตีที่เราคุยกันมาตลอดเลยว่าไม่มีของฟรีบนโลกใบนี้นะ
ใช่แล้วเราไม่ได้บอกว่าเขาไม่ดีนะโปรแกรมเขาดีเพราะว่ามันก็เตือนว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย เข้าใจครับไม่มีของฟรี
โจรโทรมาครับบล็อกอะไรมันก็ไม่ได้ว่าไม่ดีตอนนี้มันมีโปรแกรมของตำรวจที่ผมอยากแนะนำ
อืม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  อ่า
นะชื่อโปรแกรม Cyber Cyber Check
ไซเบอร์เช็ค
ก็ใช้ในการ search คนนู้นคนนี้ก็ได้แต่ส่วนเรื่องบล็อกไม่บล็อกอะไรเนี่ยแล้วแต่เราถ้าเราไม่เปิดเขาก็เข้ามาอ่านอ่านของเราไม่ได้
อืมอ๋อ
นะโปรแกรม Cyber Check ก็ตำรวจแนะนำเลยสอทเป็นแนะนำเลยนะ Cyber Check Cyber วักเช็คหรือว่าเข้าเว็บชื่อเช็คก่อน
มัน ครับ
ก็ .com ก็เป็นเว็บที่ตำรวจก็ทำมาโดยตลอดนะครับผมก็คิดว่าเป็นอะไรที่เชื่อถือได้ครับผมแต่ว่าจะบล็อกไม่บล็อกจะให้เข้าถึงเบอร์ไหม
คืออันเนี้ย อ่า
จะอ่าน contact ไหมอันนี้คุณตัดสินใจด้วยตัวคุณของคุณเองนะ
อันเนี้ยอันเนี้ยเท่าที่ผมทราบมาอาจารย์เหมือนกับว่าเวลาที่มีพวกเอ่อ call center อะไรโทรมาก็จะสามารถรายงานเบอร์พวกนี้ด้วยได้ใช่ไหมครับว่าเนี่ยเป็นเบอร์อันตรายเวลามาอย่าไปรับ
ใช่แต่เขาก็ต้องเข้าถึงการโทรของเรานะอันนี้เราต้องตัดสินใจเอง
อืมเราต้องสื่อสารไป
ว่าเราจะเข้าเข้าถึงได้หรือไม่นะครับเขาแล้วแต่เรา config ครับผม
อืมหืม อืมโอเคทีนี้ทีนี้ในในทิศทางมุมมองของอาจารย์เองซึ่งอยู่กับวงการไซเบอร์เนี่ยอาจารย์มองว่าจากเนี้ย short term ไปถึง long term คือระยะสั้นถึงระยะยาวปั๊บจะการจะปราบไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยปัจจัยหลักๆแล้วแนวทางที่คุณจะต้องทำคืออะไรเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ฮะ
ผมว่าที่มาถูกทางแล้วนะคือกฎหมายครับ
อืม
กฎหมายต้องมีก่อนครับเพราะว่าถ้าไม่มีกฎหมายเนี่ย ทุกทุกคนเนี่ยจะจะปฏิบัติตามหน้าที่หรือไม่เนี่ยมันเป็น guideline มันเป็น non mandatory ถูกไหม
อ่า อ่าฮะ
แต่ถ้ามีกฎหมายออกมาแล้วเนี่ยมันเป็น mandatory
ครับ
มันเป็นไฟบังคับอ่ะ
อืม
คือไม่ทำไม่ได้แล้วก็โทษสมัยก่อนเนี่ย ขายข้อมูลอะไรเงี้ย
มา
จำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนนี่มันเบาไป
เบาไป ใช่
แต่กฎหมายใหม่เนี่ยจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินห้าล้านอย่างว่าไงอ่ะ
อ๋อก็ดีขึ้นมาหน่อย
มันก็หนักหน่วงอยู่นะ
อืม <laughs> ก็ดีขึ้น
เอาข้อมูลไปขายแล้วก็กฎหมายใหม่เนี่ย reach ไปถึงพวก peer to peer ด้วยไปถึงคริปโตอะไรพวกนี้ด้วย
ฮะ
แต่ผู้ให้บริการ exchange ต่างๆก็ต้อง digital asset ก็ต้องให้ความร่วมมือด้วยเพราะตอนนี้เนี่ย
อืม
เงินมันไปออกที่คริปโตหมดอยู่แล้ว
โอ้ยนี่แหละตัวอันตรายเลย
นะไม่ไม่ไม่ใช่ว่าโอนไปคริปโตแล้วก็กลายเป็นโลกมืดแบบไปต่อไม่ได้สมัยก่อนอาจจะเป็นอย่างนั้น
อ่ะ ครับ
แต่ตอนนี้ของแบงก์เนี่ยเขามี ซี เอฟ อาร์ พัฒนาโดย ไอ ทีเอ็ม
อืม
เอ็กซ์ Central Fraud Registry ทางคริปโตเองกฎหมายใหม่ก็ รองรับ นะแล้วก็การเปิดบัญชีทางสำคัญมากแต่ก่อนใครมาเปิดเราก็ต้องให้เปิดใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
แต่ตอนนี้นอกจาก เค วาย ซี แล้วเนี่ยเราต้องมี อ่า ซี ดี ดี แล้วก็ อี ดี ดี ด้วยเหมือนเหมือนเปิด บัญชี Cryptocurrency Exchange เลยอาจารย์ จะต้องมีการทำ
อืม
Customer Due Diligence แล้วก็ทำ Enhanced Due Diligence ว่าเออประวัติความเป็นมาไงน่าเชื่อถือไหมอะไรต่างๆอาจารย์ออกมาเช็คบัญชีย้อนหลังอะไรต่างๆซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเดินเข้ามาก็เปิดให้เลยตอนนี้มันไม่ได้แล้ว
ครับอาจารย์ผมผม
นะถ้าอยู่บัญชีดำบัญชีเทาม้าเทาอะไรนี้ก็คือเราไม่ให้เปิดการไม่ให้เปิดบัญชีแล้ว
อ่าอาจารย์นะขอไปฮะพอดีคุณผู้ฟังถามอาจารย์บอกว่าอาจารย์บอกเบอร์ที่ติดต่อเรื่องยืนยันเบอร์กับบัญชีธนาคารได้ไหมผมไม่เข้าใจคำคำถามเหมือนกันแต่ว่าผมเดาว่าเหมือนกับอาจารย์ให้ให้อาจารย์ช่วยแนะนำหน่อยว่าเราจะทำยังไงที่อาจารย์แนะนำเมื่อกี้นี้
อาจารย์ ขอขอถามอีกทีนะฮะ
ก็เอ่อคุณลาวนาบอกว่าอาจารย์บอกเบอร์ที่ติดต่อเรื่องยืนยันเบอร์กับบัญชีธนาคารได้ไหม ผมก็ยัง
บอกเบอร์ที่ติดต่ออ๋อได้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 อ่านะพร้อมนะ
ได้ใช่ไหม
ไอ้ที่โทรออกนะเตรียมโทรออก
อ่ะ
พิมพ์ดาวนะดาวเครื่องหมายดาวนะครับ ดาว นะครับหนึ่งเจ็ดเก้าดาว แล้วก็ตามด้วยเลขประจำตัวประชาชน สิบสามหลักก็ตามด้วยชาร์ปแล้วกดโทรออก
แค่นั้นเอง
อาจารย์ทวนก็ได้ครับ
ครับก็ดาวนะฮะแล้วก็ตามด้วยหนึ่งเจ็ดเก้าดาว
แล้วก็ดาวอ่า
นะครับ อ่าแล้วก็เลขประจำตัวประชาชนของเราสิบสามหลัก นะครับ
ครับตามด้วยชาร์ป
แล้วก็สี่เหลี่ยมอ่าชาร์ปนั่นแหละ
ครับแล้วก็กดโทรออกครับถ้ามันขึ้นว่าตรงอยู่แล้วก็
กดโทรก็
สบายใจได้ไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ถ้าไม่ตรงก็มาทำตามขั้นตอนที่ผมบอกไว้ว่าไปแจ้งธนาคารไปแจ้งธนาคารอะไรก็ให้
อืม
เอช อาร์ ทำเอกสารอะไรที่ผมกำลังทำอยู่ในตอนนี้ก็
ครับ
เอกสารเสร็จแล้วผมก็ยังไม่มีเวลาไปนะ ก็คงต้องไปก่อนที่เขาจะหมดเขตให้เวลาสามเดือนก็ต้องรีบไปก่อนก่อนจะหมดกุมภามีนาเมษาเนี่ยครับผม
ครับผม อ่าฮะนะฮะอันเนี้ยพวกเราทำได้เองเลยนะแล้วก็อะไรที่ต้องติดต่อกับหน่วยงานต่างๆท่านอย่ารอให้จนกระทั่งมันหมดเขตนะครับนะฮะเวลาที่เขาบอกเผื่อเวลาให้กับเราเนี่ยเพื่อที่ให้เรารีบทำตั้งแต่วันนี้เพราะว่าเราไปใกล้ๆปุ๊บโอ้เดี๋ยวคนก็เต็มแบงก์เดี๋ยวคนก็เต็มเทลโก้ฮะซึ่งซึ่งนั่นนะไม่ไม่ควรฮะค่อยๆทำแบบนี้ไปดีกว่า
ครับเพราะของเราจะส่วนใหญ่เราจะ last minute กันอยู่แล้วอาจารย์
แบบนั้น โอเค
นะครับคนไทยเราก็ส่วนใหญ่เราก็สบายๆอาจารย์ จะไปกราบพระเขี้ยวแก้วแล้วก็ไปกราบสองวันสุดท้าย
นั่นแหละนะครับ
ไปคิวจะเยอะไงไปทำก่อนดีกว่าผมว่าไปทำก่อนให้มันเรียบร้อย
เอาเป็นว่าไม่เป็นไร เออ
สบายใจยังมีเวลาอยู่นะ
แล้วเดี๋ยวเราจะบอกกัน ครับอาจารย์ฮะ
รีบทำเลยแล้วกันตอนนี้
งั้นเดี๋ยวคุยกันพฤหัสหน้านะครับอาจารย์ฮะขอบคุณอาจารย์ปริญญาฮะครับสวัสดีครับ
นะ ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับพักกันสักครู่ครับ